สำหรับเมืองไทยนะครับ ถ้าพูดถึงการลงทุนเนี่ยต้องมาดูเน้นหลักก็คือการลงทุนของคนรุ่นใหม่ ก็คือการลงทุนแบบผ่านอินเทอร์เน็ต ในประเทศที่มีคนประมาณ 68-70 ล้านคนเนี่ยต่อ 1 เดือนมี Active Investor แค่ประมาณ 300,000 กว่ารายเท่านั้นเอง เรียกว่าคนที่ Active ยังค่อนข้างน้อย แต่หลังจากช่วงโควิดมาจริงๆ มีตัวเลขที่ค่อนข้างเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะถูกล็อกดาวน์อยู่บ้าน เฝ้ามองตลาดทุนได้ก็เริ่มมีเทรนด์ที่ค่อนข้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์โดยปกติของประเทศส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรายังถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆ100 คนถามว่าลงทุนกี่คนเนี่ยจะ 1 คนถึง 2 คนเท่านั้นเอง ประเทศส่วนใหญ่ที่ค่อนข้างที่จะ mature ด้านการลงทุนนะครับ จะมีสัดส่วนการลงทุนเนี่ยอาจจะตั้งแต่ 1% 5% ถึง 10%ของประชากร อาจจะเป็นการลงทุนในตลาดทรัพย์หลักทรัพย์โดยตรง หรือว่าลงทุนผ่านกองทุนต่างๆ แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ที่เราโฟกัสอยู่เนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงตลาดหลักทรัพย์ได้ง่ายขึ้น การทำให้นักลงทุนเนี่ยเพิ่มมากขึ้น หรือคนส่วนใหญ่สนใจในการลงทุนมากขึ้นเนี่ยผมมองว่าจริงๆเทคโนโลยีช่วยได้เยอะมาก ไม่ใช่จำกัดเฉพาะเทคโนโลยี แต่ว่ากฎระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆ ต้องเปิดโอกาสให้กว้างขึ้น การลงทุนเนี่ยกว่าเราจะเปิดบัญชีหุ้นได้เนี่ยโอ้โห ยากเย็นมากกว่าจะต้องเอากระดาษมาเซ็นหรืออะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เริ่มมี eKYC เกิดขึ้น ก็จะทำให้คนส่วนใหญ่สามารถเหมือนสมัครออนไลน์เหมือนสมัคร Facebook ก็สามารถทำได้ เพียงแต่ณปัจจุบันเนี่ยเกณฑ์ต่างๆ อาจจะยังไม่ได้เอื้ออำนวย หรือเกณฑ์ต่างๆ อาจจะทำเหมือนระวังมากเกินไป เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ต้องการเข้ามาในตลาดทุนเนี่ยจริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องซีเรียสในระดับที่ strict 100%หมดก็ได้ เพราะว่าเราอาจจะสร้างเพดานแต่ละขั้น เช่นพอร์ตไม่เกิน 100,000 บาท อาจจะแบบไม่จำเป็นจะต้องถ่ายรูปเลยก็ได้ เพราะว่า asset ทุกอย่างมันก็อยู่กับคน แล้วก็ไม่สามารถเอาไปฟอกเงินได้ง่ายขนาดนั้น แต่เพียงแต่ว่าบ้านเราเนี่ยเราอาจจะออกเกณฑ์มาควบคุมป้องกันมากเกินกว่าที่จะสนับสนุนให้คนเข้าถึงการลงทุน ส่วนของเทคโนโลยีแน่นอน ทุกวันนี้การใช้ชีวิตทุกอย่างมันใช้เทคโนโลยีทำให้ง่ายขึ้นได้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเรียกรถ ไม่ว่าจะหา service ต่างๆ บริการต่างๆ หรือทำทุกอย่างบนออนไลน์ได้หมดแล้ว และแน่นอนรวมถึงตลาดทุนการลงทุนด้วย ซึ่งผมมองว่าเทคโนโลยีอีกหลายอย่างเลยที่ต่างชาติมีแล้ว ข้างนอกมีแล้ว เราสามารถทำในไทยได้ แต่แน่นอนเวลาเรามี innovation มันก็จะไปโยงกับ regulation ก็จะ balance หา balance ให้ได้ ซึ่งถ้าความเห็นส่วนตัวเลยผมมองว่ากฎเกณฑ์ของบ้านเราจริงๆยังค่อนข้าง เชื่อว่าคนคิดไม่เป็นจนเกินไป เราควรจะเคารพสิทธิในการแบบตัดสินใจในการลงทุนของแต่ละคนมากกว่านี้ แล้วก็ควรจะมี choice มากกว่าแค่ลงทุนในตลาดบ้านเราเอง เราหาโอกาสในการลงทุนควรจะเหมือนเราซื้อสินค้าอีคอมเมิร์ซก็คือของดีราคาถูกอยู่ที่ไหนในโลก เราก็ควรจะซื้อได้ง่าย ๆสำหรับเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยให้การลงทุนเกิดขึ้นง่ายขึ้นเนี่ยมีมากมายเต็มไปหมด แล้วก็ตัวอย่างหนึ่งที่เราอาจจะเห็นเยอะก็คือพวก mobile banking ที่สมัยก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าการไปธนาคารมันโหยากมาก แต่ว่าทุกวันนี้มันเริ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ด้วยนโยบายรัฐบาลที่บอกว่า เริ่มมีแบบโปรโมชั่นต่างๆ บนกระเป๋าตังออนไลน์หรืออะไรพวกนี้ครับ มันจะช่วยเปลี่ยน landscape ตรงนี้ แต่ว่าพอมาอีกขั้นหนึ่งเนี่ยคนส่วนใหญ่ยังไม่ได้มีโอกาสในการเข้าถึงการลงทุนได้ง่ายขนาดนั้น ผมเชื่อว่าในปีถัดๆไปเนี่ยก็ย่อมจะมีบริการเรื่องของ investment มากขึ้น wealth management มากขึ้น เปิดมือถือขึ้นมาปุ๊บ สามารถเปิดบริการได้ง่าย เอาเงินไปเริ่มลงทุนได้ง่าย โดยที่ที่สำคัญที่สุดก็คือเพดานต้องไม่ใช่ว่าต้อง 1 ล้านบาท 5 ล้านบาทถึงจะลงทุนได้ มันต้องบาทเดียวก็ลงทุนได้ แล้วก็ transaction cost ต่ำลงมากๆ จนเรียกว่าเข้าใกล้ศูนย์ เพราะฉะนั้นค่า fee ต่างๆ หรืออะไรที่มันไม่ efficient มันก็จะต้อง lean up แล้วก็เรียกว่า mass มากขึ้นครับ อย่างทีมของ Stock Radar เองตอนนี้เราก็มีโปรเจกต์ที่เรียกว่าเป็น Product ใหม่ที่ออกมาในตัวของ Stock Radar ก็เรียกว่าเป็นนวัตกรรมหนึ่งของการลงทุน เราเรียกมันว่า Micro Investment ทาง Stock Radar เองเราก็เล็งเห็นว่า Micro Investment เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทำให้เกิดนิสัยของนักลงทุนเกิดขึ้นในใจของทุกคนว่าเฮ้ยจริงๆเงินแทนที่เราจะไปจับจ่ายใช้สอยเราสามารถเอามาลงทุนเพื่อให้งอกเงยได้ ก็เลยเกิดเป็นคอนเซปต์ของ Radars Point ก็คือการสร้าง Micro Investment ให้เกิดขึ้นกับทุกการจับจ่ายใช้สอยของคน แน่นอนทุกคนเนี่ยต้องซื้อขายสินค้ากันตลอดเวลามีการบริโภคอยู่แล้ว สมมุติผมอยากจะซื้อนมให้ลูก ซื้อออนไลน์เดี๋ยวนี้ถูกลงมาก แต่มันจะยิ่งฉลาดขึ้นยิ่ง smart ขึ้นไปอีก เมื่อมากดผ่าน Radars Point ก็คือสามารถที่จะดาวน์โหลดแอป Radars Point ทั้ง iOS และ Android กดผ่านสมมุติไปซื้อสินค้าอย่าง Shopee Lazada Central หรือ Power Buy ก็ตาม ราคาเท่าเดิมเลย แต่ว่าได้ point เพิ่มขึ้น point เพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ 0.5 ถึง 5%แล้วแต่ร้านค้า point ที่ได้มาเนี่ยเราสามารถมาเลือกลงทุนในทองคำในหุ้นในตลาดไทย หรือแม้กระทั่งการเข้าถึงการลงทุนในตลาดอเมริกา หรือตลาดจีนได้อย่าง Facebook Tesla Xiaomi หรือแม้กระทั่ง Ant Financial เราไม่เคยมีโอกาสที่จะเข้าถึงการลงทุนแบบนั้นได้ง่ายขนาดนี้ อันนี้ก็คือแค่ลงทุนเปิดแอป ไม่มีความเสี่ยงด้านการเงิน คือเราไม่ได้เอาเงินมาลงทุนเลย แล้วก็สามารถรับ point พอมี point แต้มก็เติบโต มีในแอปจะเป็นรูปต้นไม้ครับ ต้นไม้ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถมาแลกเป็นหุ้นได้ พอแลกเป็นหุ้นปุ๊บ เห็นราคาแบบที่เราพอใจ เราก็ขายสั่งขายปุ๊บ ก็จะได้เงินเข้าบัญชีเป็นเงินสดจริง ๆ เลยครับ ถามว่าทำไมร้านค้าอีคอมเมิร์ซเขาต้องการให้มี Radars Point ก็เพราะว่าเขาต้องการฐานลูกค้ามากขึ้น จะได้เกิดการจับจ่ายใช้สอยสูงขึ้น มีเหตุผลมากขึ้นในการเรียกว่าจับจ่ายใช้สอยผ่านอีคอมเมิร์ซ อีกด้านหนึ่งในด้านตลาดทุนก็คือเป็นผลประโยชน์ให้คนทั่วไปจริง ๆ แล้วเนี่ยการงอกเงยของเงินเนี่ยมันจะทำให้เราเรียนรู้เลยครับว่าลงทุนแล้วมันดียังไง คนทั่วไปในประเทศไทยเนี่ยบอกได้เลยว่าส่วนใหญ่ 99%ยังไม่เคยลงทุนในตลาด แล้วอันเนี้ย Radars Point มาเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อเข้าทุกคนเข้ากับตลาดทุน โดยที่ไม่ต้องผ่านความยุ่งยากในการเปิดบัญชีต้อง KYC ต้องอะไรพวกนี้ เหตุผลเพราะอะไรเราถึงทำได้ เนื่องจากมันลงทุนโดยไม่ใช้เงิน พอลงทุนไม่ใช้เงินมันก็เลยไม่ได้ติดกฎเกณฑ์ compliance ต่างๆ ที่มันเรียกว่าหลายอย่างมันยังไม่ได้ทันสมัยมากนักเมื่อเทียบกับต่างประเทศทำให้เราสามารถทำ process ในการเปิดบัญชีได้ง่ายดายยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถที่จะคือ Radars Point เป็นคน hold asset ให้ แล้วก็ทุกคนมี point รู้ได้ว่าบวกลบจากแผนการลงทุน Tesla บวกกี่เท่า Facebook เท่าไหร่ แน่นอนการลงทุนมีทั้งเพิ่มขึ้นและลดลง อันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดจากเกมนี้ไม่ใช่การกำไรรวยจาก Micro Investment คงเป็นไปไม่ได้ทีละบาท 2 บาท แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการปลูกเมล็ดพันธุ์ของนักลงทุนเข้าไปในหัวใจทุกคนว่าทำไมถึงต้องลงทุนแล้วลงทุนดียังไง และที่สำคัญก็คือมันเป็นตัวช่วยให้ทุกคนเข้าใจว่าเราถือ asset เนี่ย แปลว่ามันมีสามารถเพิ่มขึ้นลดลงได้ แล้วก็ติดใจก็สามารถมาเปิดบัญชีกับทาง Stock Radar ที่ partner กับบลต่างๆอยู่แล้ว Radars Point เองเนี่ยทำไมเราถึงไปเชื่อมจาก NASDAQ จากจีนจากเมืองไทยเองก็ตาม หรือจริงๆ ถ้ามีตลาดไหนที่น่าสนใจเราสามารถเชื่อมได้หมด ก็คือโดยการที่เรา partner กับบลที่เป็นทั้งระดับ regional แล้วก็ในไทยเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่การลงทุนมันไม่มีขั้นต่ำเพราะว่าเรามี คอนเซปต์หนึ่งเรียกว่า fractional share fractional share คืออะไร fractional share คือสมมติหุ้น 1 หุ้นเนี่ยราคา 100 บาท แต่เรามีเงินแค่บาทเดียวอะปกติถ้าในตลาดไทยเนี่ยเราซื้อไม่ได้ เพราะว่ากฎหมายไทยยังไม่รองรับให้ทำ fractional share แต่ในต่างประเทศในอเมริกาเองทำได้แล้ว เราก็สามารถเอาเงิน 1 บาท ไปซื้อหุ้นราคา 100 บาท อาจจะได้ 0.01 หุ้นอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเติบโตได้เช่นเดียวกัน พอมันไม่มีขั้นต่ำแปลว่ามัน inclusive ก็คือทุกคนสามารถเข้าถึงได้ คนมีเงินบาทเดียว 10 สตางค์ก็สามารถลงทุนได้ เข้าถึงเทคโนโลยีแบบเดียวกันแน่นอนต้นทุนอาจจะต่างกัน แต่อย่างน้อยที่สุดโอกาสในการลงทุนจะไม่ห่างกันเหมือนเมื่อก่อน เมื่อมันมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยครับ สำหรับความสวยงามของ Radars Point เองจริงๆ หัวใจหลักเลยก็คือใครๆก็สามารถเข้าถึงการลงทุนได้ เราทำเทคโนโลยีเพื่อให้ใครก็ได้ที่ต้องการแค่สนใจแค่จะเปิดแอปเท่านั้นเอง ก็เข้าถึงโอกาสการลงทุนแล้วโดยไม่ต้องใช้เงิน ตอนแรกที่ผมกล่าวถึงว่าคนไทยลงทุนน้อยมาก ทุกคนก็จะมีข้ออ้างบอกว่าไม่มีเงิน ไม่มีเวลา ไม่มีโอกาสเข้าถึง 3 อันนี้มันเอาออกไปหมดแล้วครับ ด้วยเทคโนโลยี Radars Point ทำลายกำแพงทุกอย่างของการเข้าถึงการลงทุนโดยที่ไม่ต้องใช้เงินเลย ที่เหลืออยู่ที่ตัวของทุกคนเองแล้ว ว่าจะยอมทำลายกำแพงในใจตัวเองหรือเปล่าว่าฉันไม่อยากลงทุน อันนี้เป็นสิ่งที่เราเชื่อมากๆว่ามันน่าจะเปลี่ยนเกม แล้วก็ไม่ใช่แค่ทำธุรกิจได้ แต่มันช่วยประเทศชาติได้ด้วยที่ทำให้ ทุกคนสามารถดูแลตัวเองได้ เข้าถึงความรู้ได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองมากขึ้นในเรื่องของการลงทุนครับ สำหรับแผนของทาง Radars Point เองนะครับ แน่นอนการเป็นคนทำ tech อยู่ในเมืองไทยเนี่ยมันอึดอัดมาก เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราโดนดูถูก เราโดนรุกรานจากแพลตฟอร์มโอ้โหทุกประเทศเข้ามาในไทยหมด กับการแพลตฟอร์มในไทยที่ออกไปต่างประเทศได้เนี่ยน้อยมากๆ เราเองทีม Stock Radars เนี่ยก็เหมือนความฝันหลักเลย ก็คือเราต้องการสเกลมันออกไปต่างประเทศ Stock Radars เองปัจจุบันเนี่ยเราทำจนโมเดลมัน cash positive เรียบร้อยแล้ว ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ เนื่องจากว่าสภาพตลาด tech ในไทยเนี่ยมันไปฝันแบบซิลิคอนวัลเลย์ยากมาก ก็คือเราจะ burn เงินอย่างเดียวตังค์หมดเรียบร้อยกลับบ้านแน่นอน เราทำไงให้กำไรก่อน แล้วเราก็ปั๊มมันออกไปขาย ตอนนี้เราก็ออกไปขายที่สิงคโปร์ ออกไปขายที่อินโดนีเซีย สิ่งที่เราพบประสบการณ์ปัญหาจาก Stock Radars ก็คือเวลาสเกลเนี่ยมันไม่ง่าย เวลาเข้าถึงตลาดทุนตลาดอื่นๆเนี่ย ในการ resource ในการ invest เนี่ยสูงกว่าแพลตฟอร์มปกติมาก เนื่องจากมันมีทั้ง market data มีทุกอย่าง แต่กลับกันครับ Radars Point จริงๆ มันเป็นโมเดลที่ทีมเราเนี่ยมองว่ามันมีโอกาสสเกลได้สูงมาก เพราะอะไร เพราะว่า e-commerce อ่ะมันจริงๆ แล้วมันคือเจ้าเดิมๆเลยครับที่มันอยู่ใน region Shopee Lazada มันก็ไปทุกที่ของเขาอยู่แล้ว เราแค่เหมือนเรียกว่าเกาะเขาไปด้วย คือยอมแบบยืนบนไหล่ยักษ์เราก็ได้ฐานข้างหนึ่งแล้ว อีกคำถามหนึ่งคือ แล้วการเชื่อมต่อฝั่งหุ้นล่ะ คนต่างประเทศเขาจะอยากลงหุ้นอะไร นั่นเป็นเหตุผลที่เราลงหุ้น global ครับ ก็คือฝั่งอเมริกาฝั่งจีนเนี่ย เนื่องจากทุกคนก็รู้จัก Tesla อยู่แล้ว Facebook อยู่แล้ว ถ้าเราบอกว่าให้ไปลงทุนหุ้นไทยในต่างประเทศมันอาจจะแบบยากมากในการ educate เพราะฉะนั้นสังเกตว่าทั้งสองด้านในการเชื่อม value chain เข้าด้วยกันของ Radars Point เนี่ย เป็นการเชื่อมต่อของระดับ regional หรือระดับ global แน่นอนฝันเราภายในปีหน้าเราอยากจะออกไปให้ได้ แต่แน่นอนต้องดูสถานการณ์ของโควิดก็ตามเศรษฐกิจก็ตาม แต่เราเชื่อว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดภายใน Q1 ปีหน้าเราน่าจะได้มีโอกาสไปเหยียบดินแดนประเทศอื่นบ้าง เพราะว่าเราปล่อยให้เขามาเหยียบนานแล้ว เราก็รู้สึกว่าเราอยากออกไปบ้าง เพราะว่ามันก็เป็นความฝันอย่างหนึ่งในการทำ tech ในบ้านเรา แล้วก็หวังว่าถ้าเราจะเติบโตในไทยได้แข็งแรงเนี่ยก็ยิ่งจะทำให้เราออกไปข้างนอกได้แข็งแรงขึ้น เราก็หวังว่า local brand อย่างเราตอนนี้จะออกไปเป็น global brand ได้ด้วยการสนับสนุนของคน local ก่อน ถ้าบ้านเรายังมีแต่ local อย่างเดียวออกไปไหนไม่ได้ มันก็ไม่มีทางที่จะเกิด global จากบ้านเราได้ ถ้ามันไม่มีการสนับสนุนจากบ้านเราเอง